นะครับ เราขายถ้วยละสิบบาทที่ตลาดนั้นเนี่ย ต้นทุนเนี่ยห้าบาทสามสิบเจ็ดสตางค์เอง สวัสดีครับ มีหลายคนขอกันเข้ามานะครับ อยากให้ผมแนะนำวิธีการทำซอสยากิโซบะสำหรับขายยากิโซบะตลาดนัดนะครับ งั้นวันนี้ผมจะชวนไปทำซอสยากิโซบะครับ เนี่ยฮะ ผัดออกมาแล้วมันจะได้ประมาณนี้เลยนะ เวลาขาย ขอชิมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าซอสรสชาติผ่านหรือเปล่า นี่ สุด เวลาที่ทำขายนะครับ สามารถเปลี่ยนเส้นได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นเส้นอูด้งก็ได้ หรือว่าจะเอาหมี่ซั่วมาผัดก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ใช้ซอสตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะครับเรามาทำซอสยากิโซบะกันนะครับ ผมใส่โชยุลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ซอสทงคัตสึนะครับ ซอสที่เราทำกันเองนะ ใส่ไปเลย ให้หมด ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ จุดเตาเลยนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยผมเพิ่มซีอิ๊วหวานไปนะครับ อีก แปดสิบ กรัม คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ต่อไปเรามาละลายแป้งข้าวโพดนะครับ ก็แป้งข้าวโพด สอง ช้อนโต๊ะ น้ำประมาณ สอง ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะเนี่ยประมาณนี้แหละ ละลายดีแล้วก็ไปเทใส่ในซอสเลยครับ ผมใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยนี่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าขายเด็กๆก็อาจจะใส่น้อยหน่อยนะครับ อันนี้เพิ่มกลิ่นนะครับ จากนั้นนะครับ แป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำนะครับ ให้เราค่อยๆเทแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ซอสของเราก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ น้ำซอสของเราก็ข้นเหนียวดีแล้วนะ ปิดเตาเลยครับ พักไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดแช่ตู้เตรียมไว้สำหรับผัดยากิโซบะได้เลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดยากิโซบะตลาดนัดกันเลยนะครับ ก็ จะลวกผักก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าผักไม่ลวก แล้วก็เอามาผัดในกระทะก่อน ให้พอสะดุ้งไฟ นี่ใส่เยอะได้เลย ต้นทุนต่ำนะครับ กระหล่ำเวลาผัดไปแรงๆนะครับ มันจะหอมมากเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ลวกไว้แล้วนะครับ ลงไป อันนี้เราลวกไปพร้อมกับไส้กรอกเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสยากิโซบะตามสูตรของเรา ใส่ไป ซอสที่เราใส่ไปเราก็พยายามผัดให้ทั่วนะครับ ตอนนี้ทั่วแล้วกลิ่นหอมดีแล้วนะครับ ใส่แครอทลงไป เพิ่มสีสันนะครับ ให้ยากิโซบะของเราเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้ น่ากินขึ้นมาเลย นี้เรามาคำนวณต้นทุนของซอสยากิโซบะกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเป็นสองตาราง ตารางของซอสยากิโซบะกับตารางของยากิโซบะตลาดนัดนะครับ มาดูที่ซอสยากิโซบะก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้จะมีโชยุของเอโร่นะ ใช้ สิบ ช้อนชานะครับ สาม บาท ซอสทงคัตสึที่เราทำเองเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ประมาณ สิบ ช้อนโต๊ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ พริกไทยป่นนะครับ อันนี้ผมใช้อย่างดีตามมือนะ ถ้าเกิดสมมุติเราลดต้นทุนเราใช้อย่างถูกๆได้นะครับ ราคาจะถูกกว่าครึ่งนึงเลยนะ ผมใช้ สอง ช้อนชานะครับ สองบาทยี่สิบสาม สตางค์ ซอสหอยนางรมนะครับ สาม ร้อยยี่สิบ กรัม สิบเก้าบาทสามสิบเก้า สตางค์ ซีอิ๊วดำผมใช้เป็นซีอิ๊วดำมืออาชีพตาเด็กสมบูรณ์นะครับ เก้าสิบ กรัม สามบาทยี่สิบ น้ำสะอาดใช้ สามถ้วยครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดตาหมีคู่ดาวนะ สองช้อนชา ผมจะมีค่าแรงด้วยนะครับ เผื่อเวลาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เวลาคำนวณต้นทุนนะครับ อย่าลืมใส่ค่ายิวด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ นอกจากนี้ผมจะมีอื่นๆให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วเนี่ย ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า กรัม ต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท สามสิบเจ็ด สตางค์เองนะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากเลยนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาซอสยากิโซบะเนี้ยไปผัดยากิโซบะขายตลาดนัดนะครับ เส้นผมจะใช้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอฟ เอฟ นะครับ ก็ใช้ เก้า ก้อน จะมีแครอทใช้ประมาณ หนึ่ง หัวนะครับ กะหล่ำหนึ่งหัวกลางๆ ไส้กรอกอย่างถูก สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ซอสยากิโซบะของเรานะครับ ประมาณ สอง กระบวยนะครับ แล้วเราก็ราดบนบะหมี่ที่เราผัดเสร็จแล้วอีกรอบนึงนิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะครับ ก็ต้นทุนนะครับที่เราผัดมาเนี่ยขายถ้วยละ สิบ บาท ผมตักถ้วยเล็กนะฮะได้ประมาณ สิบสาม ถ้วย ต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์เองเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดสมมุติเราขาย สิบ บาทเนี่ยเราจะได้กำไรต่อถ้วยอยู่ที่ สี่บาทสิบห้า สตางค์เลย จะเห็นว่ากำไรดีพอสมควรเหมือนกัน ก็สำหรับซอสยากิโซบะสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ทำเองทำง่ายๆนะ แล้วก็รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวละ ลองนำไปปรุงดูลองชิมดูว่าชอบไหม แล้วก็ถ้าชอบก็สามารถนำไปขายได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ